นาปีนี้ข้าวขายดีแท้โอแม่เจ้า กฐินปีนี้บ้านเราคงได้สร้างโบสถ์เสียที
วัดวังน้ำพัฒนา หมู่ที่สิบ ตำบลปางมะค่า อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โดยพระสมุชากร ชาคโร เจ้าคณะตำบลปางมะค่าเขตสาม เจ้าอาวาสวัดวังน้ำพัฒนา ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างบุญใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถวัดวังน้ำพัฒนา ระหว่างวันที่สองและสามพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ วันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนตั้งกองกฐิน วันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมทอดกฐินสามัคคี จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนท่านผู้ใจกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ ซึ่งในปัจจุบันวัดวังน้ำพัฒนากำลังดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์นั้น ต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก จึงขอเชิญชวนร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท ร่วมจองกระเบื้องหลังคาอุโบสถแผ่นละ เก้าสิบเก้า บาท จองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระสมุชากรชาคโร ศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หก สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ชื่อบัญชีวัดวังน้ำพัฒนา ร่วมสร้างบุญกุศลกับวัดวังน้ำพัฒนาในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่